บักไม่รอบนี้ไงบักเอาบักไม่รอบนี้เอากันเอาสองก้อนห็ึกันไหมาองก้อนหน่ไม่จิ้มเข่าเลยนะบางทีมันจับบาพพอกูเคลื่อนในร้านเด้เอออกมาในใจ่ายบานสีนิดน้อยก็เอาอยูเสืซ่ข่าขทั้งางทำกระยับเวลาเล่น โตไหนโตไหะได้แค่นั้นจายภาษีเราเงินเขาไปาเุ้ื่อดเนี่ยกูอบอกว่าเงินออกแผ่สภาเมริกาก่อนเพราะว่าสมนันมันเป็นผู้ญิงคค่งสองคนกูนี่ใหญ่สุดเห็นไหมพวกไหนไม่็นหามกูเนี่ยเปิดออกมาฮะ พร้อมไายเส้นกูเด้งนาดต้นน้ำมันผมได้ม่เป็นห้ามกูเวลาเล่นเคลื่อนกูเอาเงินออกไปสาราัตริการวะแล้วกูบอกให้มันเอารถไปขนเอาเงินยังบ่งผลิตเงินมือเนี่ยมืนเคลื่อนเนี่ยเห็นปะกูบอกอยู่ประเทศไทยไดแหลยมึงไปวะไปมันบอกว่านว่าไปแล้วแต่ว่ามึงไงวะให้มึงเรียนเอาตัวเลขด้อีลาเนะนะของกูกู ของของกูเดียกันของกูอ่อนท้ายขึ้นสดที่ตลอดแล้วกูบอกไปก่อนนะมึงร่างมาเหมือดโลกแท้จำไม่ได้เล่ยนเละอย่าปึกหลาย